ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ตำบลบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี
ตอนพุทโธคุ้มหัว ตรงกลางถ้ำมีสิ่งมีชีวิตร่างหนึ่งตะงานยืนอยู่ทำให้หลวงปู่คำคะนิง ตะลึงจังงังสิ่งมีชีวิตนั้นคือพญางูใหญ่ เท่ากับต้นตาล ดำมะเมือดเลื่อมพลายชูคอขึ้น สูงเท่าหัวในตาเขียวเปล่งประกายเจิดจ้าคล้ายแสงมรกต จ้องมองมายังหลวงปู่คำคะนิงอย่างสะพรึงกลัวเป็นพญางูไม่มีหงอน หลวงปู่คำคะนิง เล่าถึงตอนนี้ว่าท่านไม่รู้สึกหวาดกลัวมันแต่ขนลุกสู้ซ่าไปหมดจะกลัวไม่ได้ถ้านึกกลัวจะเป็นอันตรายต้องกำหนดจิตอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธไว้ในใจเรื่อยๆ ท่องพุทโธตัวเดียวนี่แหละ คุ้มครองได้หมด พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมลงอยู่ที่พุทโธตัวเดียวนี่แหละพุทโธ ตัวเดียวเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในสากลโลกนี้จำไว้ให้ดีคาถาของหลวงปู่พุทโธตัวเดียวใช้ได้ทุกอย่างแล้วแต่จะอธิษฐานเอา เมื่อหลายปีมาแล้วหลวงปู่อยู่ในถ้ำ มีพวกผู้ร้ายห้าหกคนมามันมาปล้น มันคิดว่าหลวงปู่ร่ำรวยพอญาติโยมมาหามากมันเอาปืนอากาศจะยิงหัวหลวงปู่นะ หลวงปู่หลับตาภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธตัวเดียวนี่แหละ มันยิงกันใหญ่ ปืนมันไม่ลั่นเลยหลวงปู่ก็บอกมันว่าเอาเลย ยิงให้หลวงปู่ตายเลย ถ้าเราเคยมีเวรมีกรรมต่อกัน แต่มันก็ยิงหลวงปู่ไม่ออกเพราะพุทโธพุทโธตัวเดียวนี้แท้ๆคุ้มครองพวกมันก็พากันหนีไป แล้วตำรวจก็จับได้ หลวงปู่คำคะนิงกล่าว และประสิทธิ์พระคาถานี้ให้กับพวกข้าพเจ้า และผ่านมา อย่างท่านผู้อ่านทุกๆท่าน จงรับพระคาถาพุทโธพุทโธอันศักดิ์สิทธิ์นี้เมื่อท่านกำหนดจิตภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธแล้วหลวงปู่คำคะนิงได้พูดขึ้นกับพญางูดังๆว่า อาตมาอาตมาภาพถือสัจจะที่เข้ามานี้มาขอดูชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเมืองของท่านถ้ามีอะไรก็ขอดูชมให้สมใจ เพื่อเป็นวาสนาบุญตาด้วยเถิดขอดูชมเฉยๆไม่เอาไปด้วยหรอก ตอนอุโมงค์แก้วใต้โขง เมื่อกล่าวจบลงแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นพญางูใหญ่ลดหัวลงต่ำทันทีมันเลื้อยเข้าไปข้างใน ตัวมันยาวใหญ่มากหลวงปู่คำคะนิงคงยืนงุนงง ถือเทียนเฉยๆอยู่พญางูใหญ่ได้เอี้ยวคอหันมาดูแล้วผงกหัวให้คล้ายๆกับมันเชิงบอกให้ตามไปหลวงปู่คำคะนิงจึงถือเทียนเดินตามไป ห่างๆลำตัวพญางูยาวคล้ายจะไม่สิ้นสุดท่านเดินตามไปข้างๆมันครั้นแล้วมันก็หยุดลง ทำหัวก้มๆเงยๆลงที่พื้นถ้ำ สองถึงสาม ครั้งตรงนั้นเป็นปากหลุมถ้ำดำมืดท่านเข้าไปได้โดยวิถีจิต ว่าพญางูบอก กล่าวไม่ให้ลงไปในปากหลุม ดำมืดนั้นเพราะจะเป็นอันตรายให้ระวังจากนั้นพญางูได้เลี้ยวตรงไปทางขวามือแล้วหันมาผงกหัวขึ้นขึ้นลงลงให้ท่านเข้าไปดูเมื่อเข้าไปดูพบว่าตรงนั้นมีหิน งอกหินย้อยลงมาสวยงามมากคล้ายม่านแพรวพราว เป็นริ้วๆพญางูได้ยื่นหัวของมันชะโงกเข้าไปข้างๆ หินงอกหินย้อยนั้นรูปม่านปรากฏมีรูดำมืดพญางูผงกหัวขึ้นขึ้นลงลง คล้ายๆจะบอกให้ลงไปในรูนี้ จากนั้นมันก็เลื้อยนำทางลงไปก่อน ท่านถือเทียนจุดสว่างลงไปในรูนี้ตามมันลงไปทางลงราบลื่น เกลี้ยงเก่าเพดานและผนังอุโมงค์ทางลงกระทบแสงเทียนเป็นประกายแสงระยิบระยับ พล่างพลายไปหมดคล้ายแสงดาวนับแสนนับล้านดวงในท้องฟ้าบอกให้รู้ว่า เป็นพวกแร่ธาตุอัญมณี อุโมงค์ทางลง ราดต่ำลงไปเรื่อยๆจากการกำหนดหมายจดจำไว้ว่าหลวงปู่คำคะนิงเล่าว่าอุโมงค์นี้พุ่งตรงลงไปอย่างด้านทิศตะวันออกคือแม่น้ำโขงอุโมงค์ยาวมากเดินจนรู้สึกเหนื่อยเทียนหมดไปหลายเล่มเมื่อท่านหยุดยืนพักเหนื่อยพญางูก็จะหยุดบ้าง แล้วเอี้ยวคอมาดูพงกหัวขึ้นขึ้นลงลงคล้ายบอกให้ตามไปท่านก็ออกเดินต่อไปอีกกะว่าเดินไปหนึ่งวันเต็มๆ ไปถึงสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นคูหาถ้ำกว้างวิจิตรพิสดารด้วยหินยอกหินย้อย เป็นหลืบคล้ายท้องพระโรงมีแสงสว่างรุ่งเรืองอันเกิดจากหิน ย้อยเปล่งแสงคล้ายดวงดาวตอนนี้เทียนที่จุดสว่างนำทางก็ได้ดับลง หลวงปู่คำคะนิงรู้สึกหายใจไม่ออกไม่มีอากาศหายใจจึงกำหนดจิตอธิษฐานว่า โอมข้าน้อยขอให้ได้เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เถิดข้าน้อยอยากเบิ่ง อยากดู อย่าพึ่งให้ตายเลยอธิษฐานจบ ก็มีอากาศหายใจอย่างสดชื่นรู้สึกร่างกายหายเหนื่อยกระปี้กระเป๋าขึ้นตอนนี้พญางูใหญ่ หยุดดูอยู่ได้ก็ผงกหัวขึ้นขึ้นลงลงให้ตามไปเมื่อออกเดินไปก็เห็นเพดานอุโมงค์ข้างบนเป็นหินสีขาวใสกระจ่างเหมือนกระจกกว้างประมาณยี่สิบวา มองขึ้นไปเห็นเป็นแม่น้ำใหญ่ไหลเอื่อยๆเห็นท้องฟ้าอยู่เหนือน้ำด้วย ความรู้สึกบอกว่าข้างบนคือแม่น้ำโขงเวลานี้ท่านกำลังอยู่ในอุโมงค์แก้วเมืองบาดาลใต้แม่น้ำโขง พญางูเลื้อยนำทางเข้าถ้ำนู้นถ้ำนี้ออกถ้ำนี้ ออกถ้ำนู้นวกไปวนมาคล้ายรวงผึ้งยักษ์ แต่ละถ้ำสวยงามพิสดาร ด้วยหินงอกหินย้อยตามผนังถ้ำรุ่งเรืองไปด้วยแสงแก้วมณีสีต่างๆสว่างไสวงดงามเต็มไปหมด ตอนเมืองใต้พิภพ ไปเรื่อยๆสามวันสามคืน ไม่ได้ฉันข้าวไม่ได้ฉันน้ำอะไรเลยแต่ไม่รู้สึกหิวโหยอ่อนเพลียแต่ประการใด กลับมีแต่ความรู้สึกอันสดชื่นเบิกบาน ร่างกายกระชุ่มกระชวยพาสุขอุโมงค์และคูหาถ้ำน้อยใหญ่ที่พญางูใหญ่นำทางเที่ยวดูชม ล้วนงามรุ่งเรืองตะการตาทำให้เพลิดเพลินเจริญใจจนลืมวันลืมเวลาที่ผ่านไปไม่รู้ตัว จนกระทั่งมาถึงแม่น้ำสายหนึ่ง ไหลเอื่อยอยู่ใต้พิภพ น้ำไม่ลึก มองเห็นกรวดทรายสีต่างๆระยิบระยับอยู่ใต้พื้นน้ำที่ใสปานกระจกพญางูใหญ่เลื้อยปาดลงไปในแม่น้ำ แล้วหายวับไปจะว่ามุดน้ำหนีไปก็ไม่ใช่ เพราะจับตาดูอยู่เป็น เป็นลักษณะการหายไปเฉยๆคล้ายแสงไฟดับไปยังไงอย่างนั้นแหละแต่พอหลวงปู่คำคะนิง ขึ้นถึงฟากฝั่งตรงข้ามก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่ารอยมนุษย์ พึ่งขึ้นจากน้ำไปใหม่ๆลอยน้ำเปียกน้ำอยู่แต่ไม่เห็นตัวคน พลันหลวงปู่คำคะนิงก็ล่วงรู้ได้ด้วยว่าญาณว่าแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ขวางกั้นด้านชั้นในเข้าสู่เมืองพญานาคใต้พิภพ เมื่อพวกพญานาคหรืองูใหญ่เลื้อยลงสู่แม่น้ำนี้แล้วจะกลายร่างจากงูใหญ่เป็นร่างมนุษย์ไปในบัดดล แต่แต่แล้วพญางูผู้นำทางจะต้องเป็นเจ้าของรอยเท้ามนุษย์เปียกน้ำ ท่านจึงออกเดินสะกดรอยนั้นไปแต่เพื่อป้องกันการหลงทาง ในตอนขากลับจึงได้ เก็บเอาก้อนหินมาวางไว้เป็นเครื่องหมายเดินไปได้ไม่ไกลก็เห็นคูหาถ้ำอันกว้างใหญ่ไพศาลเพดานถ้ำอยู่สูงลิ่วเป็นรูปโค้งคล้ายท้องฟ้าจำลองแสงสว่างรุ่งเรืองสดใส คล้ายๆกับอาบด้วยละอองสีทองทำให้จีวร ย้อมฝาดของหลวงปู่กลายเป็นสีทองเข้ม ไกลออกไปสุดสายหูสายตาเป็นแสงสว่างสีชมพูอ่อนๆสลัวสลัวมอง มัวมองไม่ทะลุ ภายในถ้ำคูหาแห่งนี้มีพระมหาเจดีย์องค์ใหญ่สูง ลิบลิ่ว เป็นทองคำทั้งแท่งสุกเปล่งอาราม พลางพลายสวยตะลึงลานรอบๆองค์มหาเจดีย์ทองคำมีพระพุทธรูปทองคำ ตั้งเรียงรายไว้เป็นชั้นๆมากมายสุดขนานับแต่ละชั้นทำด้วยหินผลึกสลักร่ายทองคำลวดลายละเอียดระยิบยิบยับกระถางรูปและเชิงเทียนตั้งเรียงรายตัวกระถางเป็นสีมรกตจางใสโตขนาดช่วงแขนโอบภายในกระถาง บรรจุไว้ด้วยทรายทองคำเต็ม สำหรับปักธูป ซึ่ง จุดทรงควันกุ่นมีกลิ่นหอมตลบอบอวนชวนใจเชิงเทียนเป็นมณีแดงเทียนสีจุด มีทั้งเทียนขาวเทียนเหลืองเทียนแดง ถัดออกไปเป็นกำแพงแก้ว รอบล้อมพระเจดีย์กำแพงแก้ว ฝังไว้ด้วยเพชรเม็ดใหญ่ๆ ตามลวดลายกนก ส่องแสงบูบวับเป็นประกายดุจดวงดาวนับหมื่นนับแสนดวงมาประดับไว้ณที่นั้นนอกกำแพงแก้วออกไปเป็นมหาวิหารคด พระอุโบสถสร้างด้วยหินอ่อนสีขาวประดับด้วยลวดลายด้วยเส้นลายทองคำฝังแก้วเจ็ดประการงามรุ่งเรืองวิจิตรพิสดารน่ามหัศจรรย์หลวงปู่ไม่ได้ฝันไปนะไม่ได้เข้าฌาน ถอดกายทิพย์ไปแต่ไปด้วยร่างกายไปด้วยกายเนื้อแก่เฒ่าของหลวงปู่นี่แหละหลวงปู่ยังเข้าไปโอบกอดพระมหาเจดีย์ทองคำเลย เป็นทองคำจริงๆเนื้อแน่นหนาทึบ เย็นเหมือนน้ำหลวงปู่ดูละเอียดหมด ยังได้จุดธูปเทียน ในภายหน้าแก้วทองสักการะเลยหลวงปู่คำมนิงกล่าวยืนยันเป็นถ้อยคำที่เข้มแข็งหนักแน่น